คางดำเนาะ สวัสดีครับนะทุกคน มายกแรกก็คางดำซะแล้ว คางดำเล่นซะแล้วคางดำเล่นเราแล้ว โอ้โห เอานะทุกคนวันนี้น้ำไหลดีไหลแรง แล้วก็แดดดีครับวันนี้ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า เมื่อวานนี้แดดไม่ค่อยดี แดดไม่มีปลาไม่ค่อยเข้าเนาะ ลุ้นกันครับวันนี้จะมีตัวหรือเปล่า แต่ก็มีตัวที่มันล่องนะครับนะ คนปลามันล่องตรงไหนล่ะ เห็นไหมเห็นไหมนะคนนนนนปลาล่องนะปลาล่อง ปลาล่องเต็มน้ำเลยนะคนหนูขึ้นไปเป็นสายเป็นสายเลย นี่อ่ะนะคน มาลุ้นกัน จะมีตัวไหม นี่แหละครับบรรยากาศการหาอยู่หากินเรานี่แหละนะคนมันจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ แต่แดดดีน้ำไหลดีด้วยนะคน แดดดีน้ำไหลดีด้วย ได้ยินเสียงได้ยินเสียง โอ้คางดำ รอดไปแล้วพี่น้องคางดำคางดำรอดไปแล้วพี่น้อง คางดำรอดไปแล้ว โอ้ยเนาะได้ยินแต่เสียงพี่น้องตาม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 อยู่เมื่อกี้นี่รอดไปเสยคางดำเนาะเฮ้ยปลาล่องดีครับปลาล่องดีนุ่นขึ้นเป็นสายเป็นสายไปเลย แต่ไม่รู้มันจะเข้าดีหรือเปล่า แต่แดดดีนะวันนี้แดดดีนะคนแดดดีนะวันนี้ ฝนตกวานนี้แรงอยู่ ลองดูครับลองดู วันนี้จะหมานไม่หมาน จะหมานไม่หมานเนาะวันนี้เอาจัดไปพี่น้องลองดูลองดูนี่คางดำตัวนี้ไงพี่น้อง คางดำ นัวปลานิลพี่น้อง นี่ปลานิล ใสสวย ใสสวยพี่น้อง เป็นไง หวานเจี๊ยบ มียอ คางดำตัวนี้แม่พี่น้อง ตัวใหญ่หนึ่ง นัวปลานิลพี่น้อง โอ้ย คางดำเลยเนี่ย ใหญ่คัก ใหญ่คักพี่น้อง เขียวเขียว โอ้ คางดำอีกแล้ว คางดำหัวเสียบคาอยู่พี่น้อง คางดำหัวเสียบคาอยู่ โอ้ย ตายพี่น้อง เงือดหลายเนาะ บรรยากาศการหาอยู่หากินจังซี่พี่น้อง หมานหมาน ยกติดแนวว่าติดแนว แต่ก็ได้กินเด้อพี่น้องเด้อย่อเฮา น้ำไหลดี แดดดีครับมื้อนี้ แดดดี แดดดีมื้อนี้ น้ำไหลดี แดดดี โอ้ แต่ลมพัดละมาอยู่ ลมพัดละดีอยู่พี่น้อง เมื่อวานนี้ลมแฮงเนาะ มื้อนี้ลมพัดละแฮงอยู่ ลมยังไม่มาครับวันนี้ ลุ้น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 กันเรื่อยๆครับนะคน มีปลา มีตัวหรือเปล่า ได้ยินเสียงแล้วพี่น้อง ไปไป โอ้ย ปลาตะเพียนคางดำ ปลานิลเนาะ มีครบทุกแนวพี่น้อง ไม่ยอมออกข้างดำตัวนี้ นี่พี่น้อง คักบ่ ตะเพียนกับมีพี่น้อง คางดำพี่น้อง คางดำ หลายคัก โคกนี่ อันนี้ก็คางดำพี่น้อง โอ้ย หลายอีหลีพี่น้อง คางดำไหม วันนี้ได้อยู่นี่พี่น้อง ไปเฮ็ดตากแห้ง นี่ ใส่งามอยู่ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนพี่น้องนี่ ใส่งามๆนี่ เพียน สุดยอดครับ หมาน หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว ยินเสียงอีกแล้วพี่น้อง ยินเสียงแล้วโอ้ยปลานิลใส่สวย ใส่สวยใส่สวยคางดำ เสียบข้างโอ้คางดำ ปลานิลใส่สวยพี่น้องปลานิลใส่สวย ปลากำลังล่องปลากำลังล่องดีพี่น้องแดดนี่ดีจริงสิล่ะผมมัก หวานเจี๊ยบ โอ้ยหัวเสียบข้าอยู่ว่ะ โอ้หัวเสียบข้าอยู่พี่น้องปลาไหม หัวเสียบข้าในไงคางดำต้อนรับดีดีพี่น้องคางดำ ผมละเงือดไหลคางดำนี่หลายเป็นทีหนึ่งเลย หลายปลาล่องขึ้นเป็นสายเป็นสายเลยพี่น้องตอนนี้ ปลามาเรื่อยๆเนาะ นี่ก็ได้กินอยู่พี่น้องหมานแล้วหมานแล้วถือดีอยู่มื้อนี้ เห็นแต่ถือดีอยู่เพราะว่ามันแดดมื้อนี้ ขอให้แดด แดดจัดๆนะแดดจ้าๆนะผม มักแดดจ้าๆพี่น้องพูด พูดขึ้นไปเป็นสายเป็นสายอยู่ป่า หาอยู่หากินจังซี่ล่ะพี่น้อง อย่าไปลีลากับมัน ไปกินปลาแล้วอ่ะนี่ อุปกรณ์เฮาก็อยู่นี่ล่ะพี่น้องนี่ คักบ่พี่น้อง มันมัน สองดอกก่อนพี่น้องคางดำ กินบนโคกโอ้หลายครับ คางดำ ยอดดีพี่น้องตรงนี้ สู้พี่น้องหมานหมานแล้วหมานแล้วพี่น้อง ลองสายสายเลย น้ำไหลดีมื้อนี้น้ำไหลดีมื้อนี้ แดดพร้อม มีบาดติดบาดบ่ติดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มีบาดติดบาดบ่ติดแล้วเนาะพี่น้อง แต่คางดำน่ะหลายอีหลี น้ำมันไหล ของอยู่ในน้ำจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่มาหาอยู่หากินจังซี่ล่ะ บ่ต้องไปซื้อปลาตลาดพี่น้อง พอได้อยู่กับข้าวกับน้ำเนาะ ได้หลายเฮาไปเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาแห้ง เฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาแห้งไว้พี่น้อง แบ่งปันเพื่อนบ้านแหน่เนาะ ไว้จังซั่นล่ะพี่น้อง คักอยู่ นี่ล่ะ โอ้ ปลาบ่ต้องห่วงเลย มีปลากินตลอดทั้งปี 5-6 ปีแล้วผมบ่เคยได้ซื้อปลาตลาดเลยตอนนี้ นี่มีแต่หาปลาธรรมชาตินี่ล่ะ ปลากะพงก็ได้ สวายก็ได้ ปลาสลาด ปลาโด ปลาค่อ ปลานิล ตะเพียน โอ้ หลายคัก มีทุกแนว ปลาสลิดก็มี เอาลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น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 นำกันพี่น้อง ลุ้นนำกัน มันโอ้ ปลานิลน้อย ไซน้อยมันหลายพี่น้อง ไซน้อยหลาย ปลาคลองน้อยก็ล่องดีเด้อ ปลาน้อยหลาย ไซน้อยหลายพี่น้อง โต 2 นิ้วกว่าๆ 3 นิ้วกว่าๆ นี่ โอ้ย แตกวุ่นๆ อยู่จังว่าพี่น้อง ปลาน้อยกับคางดำ คางดำน้อย คางดำใหญ่ก็ว่าไป แล้วก็สิคัดเอาแต่ตัวใหญ่ล่ะ คางดำก็ดี น้ำไหลดี น้ำไหลแฮงพี่น้อง แดดๆ จังซี่ล่ะ ผมมัก ผมชอบ ผมชอบแบบนี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย เอาจัดไปพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้นนำกัน มีเสียงเนี่ย รอดไปแล้ว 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 อยู่กับธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับเสียงนก เสียงนกเขา นกนั่นนกนี่ฮ้อง โอ้ย ลมพัดวีวีพี่น้อง นี่มีแต่บ่อปลาบ่อกุ้ง ข้างในนี่ อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่พี่น้อง พุ่นปลา ปลาล่องขึ้น งอมแงมงอมแงมอยู่ แต่ตัวใหญ่มันบ่เห็น มีแต่ตัวน้อย ไม่เห็นแต่ตัวน้อย ตัวใหญ่น่าสิล่องลึกพี่น้อง ตัวใหญ่ล่องลึกพี่น้อง โอ้ย คางดำ โอ้ย เห็นแล่นวืดๆ นึกว่ามันปลาหยังพี่น้อง นี่ได้คางดำ โอ้ย นึกว่าปลานิลใหญ่พี่น้อง เมื่อกี้นี่ เห็นแต่หลังไวๆ แล่นอ้อมไปอ้อมมาอยู่ นึกว่าปลานิลใหญ่พี่น้อง นี่เฮ้ คางดำ มันแล่นแฮงเนาะ โอ้ย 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 จังซี่ล่ะ ปลานิลน้อย ปลาคางดำ โดนๆ จังเข้าเทื่อหนึ่งครับ ปลานิลใหญ่ มันก็พอได้อยู่ละปลา พุ่นปลาล่องขึ้นพุ่น ดำปึ๊ดเลยพี่น้อง โอ้ย พุ่น ข้างหน้าเฮาพุ่น ปลามันลอยต้านน้ำขึ้นมาพี่น้อง น้ำมันไหลลงไปทางแสมขาว อย่างที่เห็นน่ะพี่น้องเอ้ย ยกจังไดก็ติดครับ ปลาน้อย บ่แม่นปลาใหญ่เด้ บ่แม่นปลาใหญ่อย่างที่เห็นน่ะล่ะ ผมให้เบิ่ง ปลาน้อยเขาดีครับ ปลาน้อยเขาดี แตกวุ่นๆ อยู่ แต่มันเอา 3 เซนลงนี่เรียบร้อยพี่น้อง เต็มอะยะ นี่ โอ้ย อยากพากพุ่นเด้พี่น้อง อยู่นี่ ตอนนี้ ปลาน้อยหลาย ลูกมันกำลังออกเต็มอยู่พี่น้อง ปลาน้อย ฮ้อนเนาะ ลมพัดละมาอยู่ เอาจังไดอยู่ ลมพัดละมาอยู่ เมื่อวานนี้ลมแฮงแฮง เมื่อวาน ลมพัดวือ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 วีวีอยู่ โอ้ย น้ำไหลแฮงอยู่จักหน่อยอยู่พี่น้อง มื้อนี้น้ำไหลแฮงอยู่ เจอของใหญ่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ เอาลุ้นต่อพี่น้อง ลุ้นต่อ นี่งามๆ มาแล้วพี่น้อง ปลานิลไซส์สวยมาแล้วนี่ ปลานิลไซส์งามๆ อย่างนี้แหละ เป้งๆ เป้งๆ แบบนี้แหละพี่น้อง ใสๆ บอกแล้วว่าปลานิลใหญ่มันล่อง ถ้าปลานิลน้อยล่องหลายๆ ปลานิลใหญ่ก็หลายคือกันพี่น้อง นิลใหญ่ก็มาคือกัน เนาะ แน่นอนบ่ได้หรอกพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ นะ ปลานิลน้อยน่ะหลาย ติดดีปลานิลน้อยพี่น้อง แต่เฮาก็คัดเอา หาตัวใหญ่ๆ งามๆ เอา ตัวน้อยเฮาก็ปล่อยไป มันใหญ่มันโตก่อนพี่น้อง ให้มันใหญ่ก่อนจึงกินมันเนาะ ตายยังยังต่ำ โอ้ย คางดำ ขาดเลย ยังได้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ยกจังได๋ก็ติดคางดำ ปลานิลน้อย หัวเสียบคาอยู่แตกอยู่นั่น เห็น ถืกลูกเปิดพี่น้อง เอ้า น้อยนักน้อยหนาได้สิบ่ถืกพี่น้อง โอ้ย ได้ยินเสียงหุ่น ดิ้นตับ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 อยู่พุ่น นิลเฮา ได้หลายตัวแล้วพี่น้อง ห้าหกตัวแล้ว งามๆ แล้ว ลุ้นต่อพี่น้อง ได้กินปลาแน่นอนมื้อนี้ โอ้ย ปลายังได้กินปลาน้อย แต่ถ้าเราเจอปลากระพงอยู่พี่น้อง ปลากระพงไปทางใด เป็นตามีปลากระพงก็บ่มีแหม เรียนจวดจาดจวดจาดอยู่พี่น้อง ใสๆ เลยพี่น้อง ใสๆ เลยมื้อนี้ แดดออกจังซี่ เหมาะพี่น้อง เหมาะขนาด เหมาะขนาด คักบ่พี่น้อง เปิดนี่คักบ่ ผมบอกแล้ว ปลา นี่ นี่ใส่นี่ก็หลายพี่น้อง โอ้ หลายคักใส่นี่ ไปเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาตากแห้ง ปลาเค็มนี่สุดยอดพี่น้องนี่ ใสๆ เลย เราก็เอาใส่ประมาณนี้ขึ้นนี่พี่น้อง ใส่งามๆ จังซี่นี่ งามๆ จังซี่ กับใส่นี่พี่น้องนี่ โอ้ย งามๆ เป่งๆ เลยพี่น้อง ใสๆ นี่ โอ้ย หลายคักพี่น้อง <laughs> ใส่นิดหน่อยจังซี่ หลายคัก หลายคัก โอ้ย คางดำเลย โอ้ มันปลานิลน้อยพี่น้อง โอ้ ถืกดีดีพี่น้อง นี่คางดำ คางดำ คางดำนี่พี่น้อง นี่คางดำพี่น้องนี่ โอ้ นี่ คางดำ หลายคักพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง เอา อย่างที่เห็นล่ะพี่น้อง คางดำกับปลานิลน้อยเนี่ย ถืกดี ถืกดีพี่น้อง แตกวุ่นๆ อยู่ เอาตัวใหญ่ก็พอได้อยู่ คัดเอา คัดเอาเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยชมผลงานตอนกลับพี่น้อง เดี๋ยวผมส่งผลงานให้เบิ่งเนาะ รอชมผลงานครับว่าเฮาจะหมานส่ำใดมื้อนี้ หวานเจี๊ยบ มียอ สายปิ้งพี่น้อง ครับ ครับนะคน เราก็มาถึงบ้านแล้ว ก็ครึ้มมาอีกแล้ว เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคน เราก็มาถึงบ้านแล้ว มาถึงบ้านแล้ว มาส่งผลงานกันเลยนะ นะคนเนาะ ผลงานมีเท่าไหร่ วันนี้เจอสายขาวถล่มครับ สายขาวถล่ม ชมผลงานกันเลยครับนะคน นี่เลย นี่มืดมาแล้ว นี่ ดีแล้วมาก่อน นี่จะเปียกอีกแน่นอน นะครับนะคนนี่ ชมผลงานกันเลย นี่กะพงปี 68 พี่น้อง โอ้ย ตัวที่ 4 พี่น้อง ใหญ่คัก ใหญ่คัก นี่ ปลานิลไซส์สวยๆ งามๆ เลยนี่ ไซส์งามๆ นิล นี่คางดำก็ใหญ่ๆ เนี่ย โอ้ย คางดำหลายพี่น้อง นี่ตะเพียน ตะเพียนพี่น้อง นี่ตะเพียน ตะเพียนนี่ ตะเพียนไซส์งามๆ เลยนี่ นี่ไข่เต็มท้อง อ้วนๆ ตุ๊บๆ เลย ตะเพียน สายขาวเพียบเลยนะคนนี่ นี่ สายขาว โอ้ย คักคักคักพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอดพี่น้อง ปลาก็โอเคอยู่มื้อนี้ ได้อยู่ ได้หลายอยู่พี่น้อง นี่ ตะเพียน นี่ปลานิลงามๆ ไซส์งามๆ ไซส์งามๆ นี่ ยอดครับ หาอยู่หากิน ครึ่งถังอยู่ครับนะคนนี่ ใสๆ ใสๆ มื้อนี้น้อง ตะเพียน ตะเพียน โอ้ย นะคน ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะ ผลงานเราก็มีประมาณนี้แหละนะคน ยังไงก็หมานคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากิน สายๆ วันนี้แดดไม่ออกเหมือนเดิม น้ำไหลแรง เจอสายขาวถล่มครับวันนี้ ครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย